ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็คุณอดุลแห่งอยู่อำเภออะไรนะคะ
เทิงครับผม
เทิงนะคะก็ มาที่ออฟฟิศของเรานะคะเราก็อยากให้พูดถึงโอกาสของสายช่างเพราะคุณอดุลเป็นช่างเชื่อมอยู่เนาะ
ครับผม
โอกาสของช่างเชื่อมในงานต่างประเทศกับโอกาสช่างต่างๆเป็นยังไงบ้างคะคุณอดุล
ก็คือสายช่างนะครับก็ เริ่มจากสตาร์ท ที่ว่าเรียนจบนะครับเนาะ ก็เข้าไปทำงานครับผมในเกี่ยวกับงานช่างช่างเชื่อมช่างประกอบครับผม ก็อยู่ที่ กรุงเทพนะครับเนาะ แล้วก็ อยู่ประมาณ ปีสองปีให้ยึดกับสายที่เรา
เราเลือกแล้ว
เลือกแล้วใช่ครับผมแล้วก็
แล้วก็โอกาสต่างประเทศจะตามมาเยอะแยะเลย
โอกาสใช่โอกาสต่างประเทศก็จะตามมาขอให้เรา ยึดมั่นในอาชีพฝีมือนะครับผม
แล้วก็นิ่งๆกับอาชีพพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ
ครับ ครับครับนี่คืออาชีพ
เขาเรียกว่าพัฒนาแล้วก็เรื่องอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องบุหรี่เรื่องผู้หญิงเรื่องการพนันก็ระวังนิดนึง
ครับผมใช่
พยายาม รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
ครับผมใช่
เพราะว่าวันเวลาไม่ได้ย้อนกลับนะคะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะคะ
ครับ
ก็เตรียมตัวจะไปเที่ยวแล้วนะคะ
ครับผมเป็นโอกาสที่นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศครับผม
ก็มาปรึกษาที่นี่โอเคไหม
ปรึกษาที่นี่โอเคครับผมใช่ครับ
ก็ยังไงเราก็ มีความจริงใจเนาะ
ครับ
สำหรับเด็กที่อยู่เชียงราย
ครับผม
หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
ครับผม
อยากจะวิ่งเข้ามาหาเราก็เข้ามาถามได้เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคุณอรุณที่นี่พูดตรงไหม
ครับ พูดตรงครับผมใช่ครับผมแล้วก็ทำได้จริงครับผม
ก็ที่เราเนาะอธิบายแนะนำแล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ก็ฟังอยู่เนาะก็บอก มีการอย่างนี้ด้วยเหรอก็บอก1 2 3นะ
ครับ
ก็คือเราอยากจะให้ เขาไปได้จริงจังเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าดีต่อนายจ้างดีต่อเราดีทุกอย่างวินกันทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาทักษะตัวเรา ก็ควรจะพร้อมด้วยกันนะคะแล้วก็ไปให้มันแบบถูกต้องเนาะ
ถูกต้องตามกฎหมายครับผม
ใช่เพราะว่า ไม่งั้นพอไปไม่ถูกต้องเขาก็จะมองประเทศไทยไม่ดีอ่ะ
ครับผม
เนาะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ